แจ้งข่าวมติครม.วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คณะรัฐมนตรีอนุมัติร่างกฎกระทรวงว่าด้วยรถยนต์จ้างบรรทุกคนโดยสารไม่เกิน เจ็ด คน เรียกรถผ่านแอป ผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ เพิ่มทางเลือกประชาชน หากท่านไม่อยากพลาดข่าวสารสำคัญต่างๆ โปรดกดติดตามช่อง เอ็น อาร์ News ยิ่งฟังยิ่งรู้ยิ่งดูยิ่งได้ ขอบคุณมากค่ะ นางสาวไตรศุลี ไตรสรณกุล รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่า เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คณะรัฐมนตรีได้มีมติอนุมัติให้การใช้รถผ่านแอปพลิเคชัน หรือการเรียกใช้บริการรถผ่านแอปพลิเคชัน ซึ่งบริการนี้ก็ได้มีมาก่อนหน้านี้แล้ว แต่ว่ายังไม่ถูกต้องตามกฎหมาย ซึ่งขณะนี้ได้มีการอนุมัติร่างกฎกระทรวงแล้วซึ่งในเบื้องต้นนี้นะคะ ก็จะมีการกำหนดเกณฑ์ต่างๆของรถยนต์ดังต่อไปนี้นะคะ สำหรับกรณีตัวถังนะคะ มีอายุการใช้งานได้ไม่เกิน เก้า ปีค่ะ มีลักษณะเป็นรถเก๋งนะคะ หรือว่าแวนสองตอน สามตอนก็ได้นะคะ ทำประกันเพื่อคุ้มครองสวัสดิภาพของผู้โดยสาร แล้วก็ติดเครื่องหมายแสดงการใช้แอปพลิเคชันค่ะ ดังนั้นสำหรับตัวรถนะคะ ค่ะ ต่อไปเป็นขนาดรถยนต์นะคะ แบ่งออกเป็น สาม ขนาดดังนี้ค่ะหนึ่ง ขนาดเล็ก เครื่องยนต์อยู่ที่ ห้าสิบถึงเก้าสิบ กิโลวัตต์ เช่น Vios City สอง ขนาดกลาง เครื่องยนต์จะอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลวัตต์ เช่น Altis Civic สาม ขนาดใหญ่นะคะ เครื่องยนต์มากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลวัตต์ เช่น Accord Fortuner นะคะ ต่อไปเป็นอัตราค่าโดยสารนะคะ รถขนาดเล็กแล้วก็ขนาดกลางนะคะสองกิโลแรกไม่เกิน ห้าสิบ บาท กิโลต่อต่อไปไม่เกิน สิบสอง บาท รถติดนาทีละไม่เกิน สาม บาท ค่าเรียกไม่เกิน ห้าสิบ บาทค่ะ อันนี้สำหรับรถขนาดเล็กแล้วก็รถขนาดกลางนะคะ ต่อไปรถขนาดใหญ่ค่ะ สองกิโลแรกนะคะ ไม่เกิน สองร้อย บาท กิโลต่อไปไม่เกิน ห้าสิบ บาท รถติดนาทีละไม่เกิน สิบ บาท ค่าเรียกไม่เกิน หนึ่งร้อย บาทค่ะไปเป็นส่วนของคนขับนะคะ คนขับจะต้องมีใบขับขี่ที่เป็นรถสาธารณะค่ะ แล้วก็ผ่านการตรวจสอบประวัติด้านอาชญากรรม แล้วก็ใช้แอปพลิเคชันที่ผ่านการรับรองจากกรมขนส่งทางบกค่ะ ดังนั้นแล้วนะคะ หลังจากนี้ไปก็มาดูกันว่ากรมขนส่งทางบก จะมีการรับรองแอปพลิเคชันอะไรบ้างนะคะ ก็เท่ากับว่าหลังจากนี้ไปประชาชนก็จะมีการใช้บริการการเรียกรถประเภทต่างๆ ที่ได้กล่าวมาแล้วนะคะ ได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายค่ะแต่ยังไงก็ตามนะคะ ก็ต้องรอรายละเอียดที่ชัดเจนอีกทีจากกรมขนส่งนะคะ แล้วก็เมื่อมีรายละเอียดหรือว่าความเคลื่อนไหวใดๆจากทางกรมขนส่ง เราจะรีบแจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากนางสาวไตรศุลีไตรสรณกุล รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี